ตั้งศาลนะครับผมศาลตั้งมาแล้วเนี่ย ผมอยากถามว่าเจ้าที่เขาจะกินยังไงมีแมงงองแงงด้วยนะครับ <laughs> แก้วน้ำไม่เปลี่ยน คิดว่าเขาจะทำยังไงเขาจะอยู่ไหมเขาจะอยู่ได้ไหม
ข้างในมีอะไรข้างในศาลมีอะไร
ตายายตายายครับ
เรียกตายายดิ
ตายาย
แต่มีไหมศาลนี่ยังมีอยู่ไหม
ตอนนี้ไม่อยู่ครับ
อยู่ไหน
เป็นเจ้าที่ที่เขาไปอยู่ต้นไทรแล้วครับเขาไม่อยู่ตรงศาลนะครับเพราะว่าเขาอยู่ไม่ได้ครับเพราะว่าแก้วน้ำมันรกครับ
ต้นไทรไม่มีแก้วน้ำนะแล้วอยู่ได้ไงอ่ะ
แล้วก็ลักษณะของศาลถูกเหมือนถูกย้ายครับผม ไม่คงที่ครับอยู่ไม่ได้ครับผม แล้วเขาก็เลยไปอยู่ต้นโพครับเขาอยู่ที่สูงดีกว่าปลอดภัย
ต้นโพต้นไทร
ต้นไทรครับ เขาอยู่ที่สูงครับกลัวน้ำท่วมครับ อยู่ที่สูง
ฝากบอกคนที่อยากตั้งศาลไหม อยากตั้งศาลแล้วอย่าทิ้งสเปะสปะอ่ะพูดดิ
ตั้งศาลแล้วอย่าทิ้งสเปะสปานะครับแก้วน้ำเปลี่ยนให้เขาด้วย เพราะเจ้าที่เขากินแมงงแงงไม่ได้นะครับลูกน้ำไม่ได้ ครับผม
แค่นี้ใช่ไหม
ครับผมแค่นี้ครับผม